สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมเดนนี่ครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องทองแท้คือผลลัพธ์นะครับผมครับ ครับวิธีการเรียนนะครับที่ได้ผลดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเราชอบอะไรนะครับ แล้วก็ มีแนวทางศึกษาเป็นของตัวเองเป็นเบื้องต้นนะครับ แล้วนะครับเราก็หาครูนะครับ หรือ คนที่จะมาสอนเรานะครับ ก็เราเลือกไปหาคนที่เก่งที่สุดนะครับ หรือว่าถ้าไม่เก่งที่สุดก็คือหมายความว่ามีความเชี่ยวชาญมากๆนะครับ ในสิ่งที่ที่เราชอบนะครับ หรือว่าในสาขาวิชาอาชีพของเรานะครับ ก็เป็นกระบวนการเรียนรู้ที่รวดเร็วนะครับผมครับ คือการที่เราจะไปหาผู้รู้นะครับ ก็เข้าไปถูกจังหวะจังหวะนะครับ ครับก็คือนะครับ ถูกจังหวะเวลานะครับ ก็นะครับก็จะได้รับความรู้นะครับผมครับ ครับก็เป็นวิธีการเรียนนะครับที่เน้นที่ผลลัพธ์นะครับผมครับ ครับเพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือว่า คือการที่เราไปหาคนคนเก่งๆเนี่ยก็คือเราต้องการที่ผลลัพธ์เลยนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับที่เราจะไปสอนคนอื่นนะครับ หรือว่าไปให้ความรู้กับคนอื่นนะครับ คือตัวเราเองก็ต้องได้ผลลัพธ์แล้วนะครับ ก็ถึงจะเป็นทองแท้นะครับครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับในกระบวนการเรียนรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในกรอบเบื้องต้นในด้านของจริยธรรมนะครับ ทางด้านสังคมหรือศีลธรรมนะครับ หรือในกรอบของสัจธรรมนะครับ ล้วนนำเราไปสู่สิ่งที่ดีสิ่งที่เจริญนะครับ คือก็คือตัดสิ่งที่เป็นอกุศลนะครับ สิ่งที่ไม่ดีนะครับ แล้วก็เพิ่มพูนสิ่งที่เป็นกุศลนะครับ สิ่งที่ดีนะครับ นั่นก็หมายความว่าสิ่งที่ดีก็คือหมายถึงสิ่งที่เจริญรุ่งเรืองนะครับ ก็พูดกันตรงเข้าประเด็นไปเลยก็คือทำให้รวยนั่นเองนะครับผมครับ ครับก็ล้วนแต่นำเราไปสู่ร่องรอยนะครับของความเจริญรุ่งเรืองนะครับผมครับครับ แล้วก็ในส่วนกระบวนการนะครับ ก็เราอาจจะอยู่ในกระบวนการที่ study นะครับ คือเล่าเรียนนะครับร่ำเรียนจากคนอื่นนะครับ หรือว่าอยู่ในกระบวนการที่ สอง ก็คือ practice นะครับ ก็คือฝึกฝนจนชำนาญนะครับผมครับ แล้วก็จนถึงที่ว่า result นะครับ คือได้ผลลัพธ์ ก็ถึงจะเป็นทองแท้นะครับ ได้ผลลัพธ์ก็คือสามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ มีผลลัพธ์ที่เป็นผลสำเร็จนะครับ แล้วก็เอาความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่มีนะครับ ไปช่วยเหลือคนอื่นต่ออีกนะครับผม ครับ วันนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ